ปวดหลังล่างสะโพกปวดร้าวลงขาเลย ตื่นนอนก็ไม่มีแรงมันเจ็บ เฮ้ย เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทปะวะ สวัสดีค่ะ ชื่อจูนะคะ อายุ ยี่สิบแปด นะคะ อาชีพนักแสดงอิสระค่ะ งานอดิเรกนะคะ ชอบเรียนเต้นนะคะ เช่นเต้น twerk นี้ชอบมาก จริงๆเรานั่งอยู่เราควรรู้สึกสบายแต่นั่งแล้วแบบมันเจ็บอะคืออาการเจ็บปวดที่ทุกครั้งมาที่คลินิกส่งผลต่อการใช้ชีวิตมีอาการเจ็บมากกว่าคนอื่น เป็นปัญหาที่เหมือนติดขัดตลอดเวลาในการทำกิจวัตรทุกวันนี้ก็เลยอยู่ในอิริยาบถที่ทำได้แค่นอนก็เลยมาปรึกษานักกายภาพดูค่ะ คุณหมอก็จะมีการสัมภาษณ์ตรวจเช็คอาการ ถามไปถึงไลฟ์สไตล์ พอขั้นตอนการรักษาก็จะมี Ultrasound Shockwave แล้วก็เลเซอร์ค่ะ แล้วคุณหมอก็จะให้ท่าออกกำลังเพื่อแก้ปวดอย่างยั่งยืน ตรวจเช็คเรียบร้อยก็คือโล่งใจได้ ไม่ได้เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท เป็นแค่กล้ามเนื้ออักเสบ
รักษาแล้วนะคะ จากอาการที่ปวดหลังล่างก้นขาเบาลงนะคะ เดี๋ยวจะกลับไปหัดยืดด้วย
วันนี้นะคะนักกายภาพก็ได้ให้คำแนะนำไปตลอดจนถึงวิธีการใช้ชีวิต เช่นอย่างการนั่งไขว่ห้างอย่างเงี้ยยิ่งทำให้ปวดคือจริงๆต้องฝึกพยายามทำให้ชิน บางคนพอไป search ข้อมูลอะไรก็อาจจะทำให้ panic เฮ้ยเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทปะวะแต่จริงๆก็คือบางทีมันอาจจะยังไปไม่ถึงขั้นนะเป็นแค่กล้ามเนื้ออักเสบอยากให้ลองมาตรวจดูก่อนรีบตรวจก่อนก็ได้เจอสาเหตุแก้ปัญหาได้ไวกว่า ก่อนจะเจอปัญหาใหญ่ ก็ขอขอบคุณนักกายภาพนะคะที่ให้คำแนะนำค่ะ